ทำงานเบื้องหลังที่โดดเด่นเหมือนเบื้องหน้า พร้อมชน พร้อมปะทะ พร้อมแย่งบอล เล่นอย่างกับแยกร่าง รุกรับกระชับมาก อาร์เซนอลส่งเขาคนเดียว แต่เหมือนได้ผู้เล่นเพิ่มไปอีกคน เขาเล่นฉลาด เขาอัพคลาส เขาคือดีแคลนไรซ์ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ ยังไม่ดีที่สุดในอาชีพหรอกดีแคลนไรซ์ก่อนฟังคลิปนี้เหมือนเดิมครับ รหัสสั้นๆ ใจแชร์ sub ให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับ เราลงคลิปทุกวันไม่มีวันหยุด ฝากบอกเพื่อนๆของคุณด้วยนะครับ และน้องๆคนไหนที่อยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพ เริ่มจากวันนี้ฝึกวินัยตั้งใจเรียนตั้งใจซ้อม ทานอาหารที่มีประโยชน์และดื่มนมก่อนนอนด้วยนะครับตั้งแต่ย้ายมาเนี่ยเขาโดนแซวตลอดนะครับว่าถูกเกินปุยมุ้ยทั้งที่ค่าตัวเนี่ยเป็นร้อยร้อยล้านเลยนะครับแฟนๆเนี่ยบอกว่าโอนตังไปให้เวสต์แฮมเพิ่มเถอะได้โปรดเพราะดีแคลนไรซ์เนี่ยดีจริงดีจัดดีเกินปัจจุบันไรซ์กลายเป็นแกนหลักผู้ทรงอิทธิพลของทีมครับเล่นเกือบทุกนัดเป็นหัวใจแดนกลางที่ทั้งป้องกันและเป็นทั้งเริ่มเล่นเกมรุกเข้าสู่ภาวะร่างทองเขามี complete package แบบครบเครื่องเป็นได้มากกว่าแค่กองกลางเขาคือคนเติมทั้งเกมรับและเกมรุกการครองบอลและการสร้างเกมให้กับอาร์เซนอลคือตอนที่เขาอยู่เวสต์แฮมเนี่ยก็คิดว่าเขาเก่งนั่นแหละครับแต่พอมาอยู่อาร์เซนอลก็ไม่คิดว่าจะเก่งอะไรได้ขนาดนี้ความนิ่งเป็นอาวุธเล่นด้วยสมาธิและหัวใจที่โคตรขยันเร่งสปีดเกมการพาบอลการขึ้นเกมการแย่งบอลกลายเป็นเสมือนกุญแจไขตะข่ายให้กับเกมของอาร์เซนอลมีความดุดันมีพลังและควบคุมกลางสนามได้ขนาดบาเยิร์นที่ว่ากันว่ามีทีมงานไซบอร์กเนี่ยถูกจับตรวจเลือดเช็คฟิตกันอย่างเช็คน้ำมันเครื่องเนี่ยยังถึงกับเหม่อเลยไรไม่ยิงไม่จ่ายแต่ได้ Man of the Match ไรใส่หมดโม่ทั้งเกมไล่บี้ไม่หยุดคนดูทางบ้านยังหอบแทนทุกจังหวะรุกจะเห็นไรเสมอเจอได้ทุกจังหวะอะไรอะไรก็ไรอะไรกันครับเนี่ยแดนกลางของอาร์เซนอลที่เคยขาดความหนักแน่นกลายเป็นป้อมปราการที่ตั้งรับก็แกร่งรุกก็พ่นไฟเมื่อไรปักหลักที่แดนกลางไรขึ้นชื่อลือชาเรื่องทำงานหนักครับมี work rate ที่ยอดเยี่ยมเขาไม่หวั่นไหวกับขุมกำลังที่ขาดแคลนเพราะไรมีความมุ่งมั่นสูงและที่สำคัญมีความเป็นผู้นำที่สูงมากบทบาทการกระตุ้นปลุกเร้าเพื่อนๆก็เชื่อใจยิ่งอาร์เซนอลได้ซูบิเมนดี้มาเกมก็ไหลลื่นไปกันได้สไตล์ไม่ทับกันลงตัวอย่างดีเล่นกันอย่างเนี้ยบบู๊และบุนแบบโคตรคุณภาพนี่แค่ซีซั่นแรกนะกลับมาที่ไรครับตอนนี้เขาบอกว่าเขาเล่นได้ดีที่สุดในอาชีพแล้วกำลังมั่นใจสุดๆกับฟอร์มของตัวเองจิตใจถ้าข้างในมันดีเนี่ยมันก็ส่งผลถึงข้างนอกครับเขากำลังแฮปปี้กับฟอร์มของตัวเองแต่อยากอยู่ในร่างนี้ไปนานๆเขาเชื่อว่าเขากำลังดีที่สุดในเวอร์ชั่นของตัวเองดีในเชิงร่างกายตอนนี้เนี่ยเขาโคตรฟิตวิ่งแปดปอดอย่างที่บอกเขาเป็นมนุษย์ที่สร้างมาเพื่อเล่นเกมแดนกลางของอังกฤษที่เต็มไปด้วยความหนักความเร็วและแรงปะทะเขาไม่เคยบาดเจ็บเรื้อรังไม่เคยวิ่งน้อยกว่ามาตรฐานและไม่เคยมีเกมที่แสดงความแผ่วทางร่างกายเลยเขาดีขึ้นจริงๆครับในเชิงสมองบอลการอ่านเกมแบบเหนือชั้นเขามีสิ่งที่นักเตะอังกฤษเนี่ยไม่ค่อยมีสมองฟุตบอลเนี่ยเชิงยุโรประดับสูงยืนตำแหน่งก่อนเหตุอ่านจังหวะก่อนบอลมารู้ว่าคู่แข่งจะเลือกทำอะไรคาดหวังจังหวะผิดพลาดของฝ่ายตรงข้ามได้แม่นเขาคือสมุดเทคนิคที่วิ่งได้เขาทำให้ทีมเนี่ยเหมือนมีโค้ชอีกคนอยู่ในสนาม เขาดีในเชิงของอารมณ์ เขาสุขุม เขานุ่มลึก ไม่เคยตื่นเต้น ไม่เคยตื่นสนาม ไม่เคย overreact หรือตีฟูกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเกมใหญ่ เกมดาร์บี้ เกมชี้ชะตา ไรซ์เอาอยู่ทุกจังหวะ ไม่มีล่าช้า ไม่มีลังเล หรือออกลูก act รอกล้องก่อนแล้วค่อยทำงาน นอกจากนี้ครับ เขายังดีในแท็กติก ยืนตรงไหนก็เพิ่มสมดุล มันช่วยให้ดีในผลลัพธ์ เพราะอาร์เซนอลกลายเป็นทีมที่โตเป็นผู้ใหญ่ แล้วตอนนี้คลาสของเขาอยู่ตรงไหนเลยครับ ต้องดูที่ สาม ส่วนผสมนี้ นั่นคือการสร้างสรรค์ ทำลายและควบคุม ความเป็น destroyer ทำลายเกม ไรซ์ขึ้นมาเป็นระดับท็อปของโลกครับ ตัดบอลได้เฉลี่ยสูงของ premier league เข้าปะทะสำเร็จสูง สกัดบอลแบบไม่ล้มง่าย ไม่พุ่งใส่มั่ว ขึ้นแย่งเป็นจังหวะทองเสมอ เขาเข้า tackle คู่แข่งลงพื้นอย่างถูกกฎหมาย การควบคุมเกมเล่น ball carrier ก็ top top เช่นกัน สถิติตัวเลขยืนยันชัดนะครับว่าไรซ์ติดอันดับ top ที่ ยี่สิบ ของโลก ในเรื่องการคุมบอลทะลวงบอล การพาบอลเข้าจู่โจมแดน สาม ไรซ์ตรึงกำลังเด็ดขาดหน้างาน เมื่อไรที่เขากรองบอลได้ หรือได้บอลมาเล่นเนี่ย เขาจะพาบอลขึ้นด้วยจังหวะห่างจากคู่แข่งเสมอ มันเหมือนกับการลากเกมกินแดนด้วยจังหวะ metronome ครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอยู่ในหัว คู่แข่งเข้ามาชนเท่าไหร่ก็ไม่ล้ม บอกเลยว่าตรงนี้เนี่ยดูโคตรเพลิน สนุกตาแฟนบอลเลยล่ะ พอบุกดันไปเรื่อยๆ ก็เหมือนลากทีมขึ้นมาทั้งก้อน แล้วการสร้างสรรค์ล่ะ ไรซ์เหมือน playmaker ลวงอีกคนไปแล้วครับ เขาไม่ได้เล่นแบบ playmaker แท้ แต่เขาเชื่อมเกมจนหวานเจี๊ยบ จ่ายบอลแนวตั้งดี เคลื่อนบอลจากแดนรับไปแดนรุกได้ไหลลื่น รับบอลเวลาโดนกด press ได้ เปลี่ยนฝั่งเกมได้บอลยาวไม่ระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาคือจุดเริ่มต้นของเกมรุกแบบนิ่งๆ ไม่ต้องมีลีลามากมาย แต่จำเป็นต่อชัยชนะ ไม่ใช่คลาสแบบจอม skill แต่เป็นคลาสงานระบบที่ทีมใหญ่ขาดไม่ได้แม้แต่นัดเดียว นี่แหละคือคลาสที่เขามี นี่แหละคือสิ่งที่เขากำลังทำครับ อาร์เซนอลตามหาผู้เล่นเช่นนี้มานานมาก ทำงานหนักแต่เสถียร ทีมเลิกลนเวลานำ เลิกลนเวลาตาม ไรซ์คือความมั่นใจในเกมกดดัน ก่อนเขามาที่อาร์เซนอลครับ บางเกมอาร์เตต้ายังต้องเลือกเกมว่าจะต้องเล่นยังไงดี ถึงจะเหมาะสม บางเกมรุก บางเกมรับ บางเกมต้องยั้ง บางเกมต้องเล่นระมัดระวัง หลังไรซ์มาเนี่ยอาร์เซนอลด่าหน้าเขาทำ เล่น high press กล้าตั้งลายรับสูง เพราะไรซ์มี impact ให้กับอาร์เซนอลไม่เสีย shape ได้ง่ายๆ ซาก้าก็คงพูดในใจว่าโหพี่อยู่ตรงนี้ผมไปต่อได้เลยครับ โอเดกาดก็คงคิดว่าแผนผมต่อเนื่องขึ้นเพราะไรซ์โซโล่แดนกลางได้ซาลิบาก็คงพูดในห้องแต่งตัวว่ามีเขายืนข้างหน้าเราแบบนี้เนี่ยสบายใจจริงๆนี่เดาล้วนๆนะครับ จากที่ได้เห็นวิธีการเล่นมาตั้งแต่อยู่กับอาร์เซนอล ดูแล้วกองหลังเหนื่อยน้อยลง กลางรุกมีพื้นที่เล่น กองหน้าทำประตูง่ายขึ้น แฟนบอลก็เริ่มเห็นว่าเม็ดเงินนั้นเนี่ยมันน้อยจัง เวสต์แฮมเอาเลขบัญชีมาได้ยัง มีคนอยากโอนครับ แฟนบอลที่โน่นเล่นกับมุกนี้เลย เพราะได้เห็นไรซ์คุ้มตั้งแต่นัดแรกๆแล้ว บางเสียงก็บอกว่าไรซ์เหมาะเป็นกัปตันของทีมในอนาคตเหมือนกัน บ้างก็บอกว่าเขาควรได้เป็นถึงกัปตันทีมชาติอังกฤษด้วยซ้ำ เชื่อกันแล้วนะครับว่าไรซ์คือ world class ในตำแหน่ง box to box defensive midfielder เขาคือ top สาม ของอังกฤษและ top ห้า ของยุโรป เขาได้รับการยอมรับได้รับการ cheer up อย่างบ้าคลั่งไปแล้ว ถ้าได้สักแชมป์นะ หรือถ้าได้บัลลงดอร์นะ บทบาทใหม่จากเบอร์ หก กลายเป็นไฮบริดทั้ง หก และ แปด ในร่างเดียวกัน ปีนี้เขาเห็นว่าตัวเองเนี่ยคล่องกว่าในบทบาทเบอร์ แปด ที่เน้นเคลื่อนที่พาบอลเติมเกม สไตล์นี้คือสิ่งที่เขาอยากเป็นตั้งแต่แรก เขากลายเป็นเหมือนนักเตะหลายบทบาทรวมกันในตัวคนเดียว เขาได้ความเชื่อใจจากโค้ชอาร์เตต้าที่เคยพูดว่า ต้องสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะให้กับไรซ์ได้แสดงศักยภาพสูงสุด ไม่ใช่แค่ให้เล่นคุมเกมรับ แต่ให้เล่นครบแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ทั้งรับ ทั้งรุก ทั้งเชื่อมเกมจากเพื่อนร่วมทีม นั่นคือระบบบอลที่เหมาะสมกับสไตล์ของเขา กล้าที่จะเล่น กล้าที่จะแสดงบทบาท และไม่กลัวความผิดพลาด ซึ่งเป็นหัวใจของการพัฒนาผู้เล่นชั้นนำ นั่นทำให้เขามีโอกาสแสดงศักยภาพเต็มที่ และพัฒนาตัวเองอย่างก้าวกระโดด อาร์เตต้ากำลังปลุกนักเตะคนนี้ให้กลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง หลายสถิติชี้ว่าเขาเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ที่ครบเครื่องที่สุดของ premier league โดยเฉพาะในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีหลังครับ นี่คือผู้ชายที่ทำให้เกมใหญ่ไม่น่ากลัวอีกต่อไป ตอนนี้อย่าล้า อย่าเจ็บ อย่าป่วย ทีมที่จะเป็นแชมป์ต้องมีผู้เล่นแบบนี้ สเปคแบบนี้ แบบดีแคลนไรซ์ แล้ววันอาทิตย์นี้นะครับ มีดวลกับไคเซโดนะครับ บอลเตะห้าทุ่มครึ่ง อาร์เซนอลจะเจอกับเชลซี เกมจะทวีความมันขึ้น เพราะเราจะได้เห็นกองกลางที่ถูกเรียกว่าระดับโลก สอง คนมาดวลกัน เนื้อหาของเกมก็จะดุดันแน่นอน เพราะตอนนี้ สอง ทีมนี้ลุ้นแชมป์ ใครจะตัดแต้มใคร หรือจะแบ่งแต้มยังไง อะไรจะเกิดขึ้น น่าติดตามมากครับ เอ้า ใครเข้าหมดพอดีไปเติมครับ ตัวเทพมีอัพคลิปให้ดูอีกเพียบ อัพทุกวัน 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 ย้ำว่าอัพทุกวันนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ